ต้นกระบองเพชร หรือบางคนเรียกว่าแคคตัส กลายเป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ได้รับความสนใจ เนื่องจากเป็นพืชที่ปลูกง่าย ทนทานต่อสภาพอากาศ เป็นงานอดิเรกที่ให้ความเพลิดเพลินผ่อนคลายสบายใจได้เลยทีเดียว แต่สิ่งหนึ่งสำคัญสำหรับมือใหม่ในการปลูกแคคตัสนั้นก็มีหลายปัจจัยเหมือนกันนะคะ อันดับแรกการเลือกสายพันธุ์แคคตัสที่คุณชอบ เพราะว่าแคคตัสมีหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ ดอกและการออกดอกแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันออกไปค่ะ ต่อมาก็มาดูปัจจัยสำคัญต่อการเจริญเติบโตของแคคตัสได้แก่แสงสว่างนะคะ เป็นปัจจัยสำคัญต่อการเจริญเติบโตของแคคตัส ถ้าปลูกไว้ในบ้านก็ควรไว้ในจุดที่แสงสว่างส่องถึง แต่ว่าก็ใช่ว่าจะวางในจุดที่แสงแดดส่องโดยตรงทั้งวันก็ไม่ใช่นะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการเลือกดินปลูก ดินปลูกสำหรับแคคตัสนั้นควรเลือกดินที่มีการระบายน้ำ การระบายอากาศที่ดี จะทำให้กระบองเพชรเจริญเติบโตได้อย่างสวยงามค่ะ สำหรับการรดน้ำนั้นควรรดน้ำในสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพื่อป้องกันรากเน่า แต่ก็ต้องดูสภาพดินด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าดินเริ่มแห้งแล้วก็ควรรดน้ำได้เลยค่ะ ถึงแม้ว่ากระบองเพชรหรือพืชตระกูลแคคตัสไม่ได้ต้องการน้ำมาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องการสารอาหารเลย ซึ่งสารอาหารนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดต่อการเจริญเติบโตของแคคตัส การเลือกปุ๋ยหรือธาตุอาหาร ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของกระบองเพชรหรือแคคตัสโดยเฉพาะ เพราะว่าต้นแคคตัสหรือต้นกระบองเพชรนั้นไม่ได้ต้องการธาตุอาหารมากเกินไป เช่น หากใส่ไนโตรเจนมากเกินไปก็จะทำให้ต้นเปราะบางมาก เลวร้ายที่สุดก็คือต้นเน่าเลยก็มีนะคะ เพราะถ้าต้นเปราะบางอ่อนแอก็จะเอื้ออำนวยต่อการเข้าทำลายของเชื้อโรคในบริเวณนั้นได้ง่ายค่ะ วันนี้แบ่งจันขอนำเสนอจัน cactus plant food ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่อการเจริญเติบโตของต้นแคคตัสหรือต้นกระบองเพชรโดยเฉพาะจัน cactus plant food จะมีประสิทธิภาพมากกว่าปุ๋ยแบบผงหรือแบบเม็ด ซึ่งจันจะช่วยให้รากดูดซึมได้ง่าย และได้รับสารอาหารที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว จันสามารถใช้กับพืชตระกูลแคคตัสได้ทุกชนิด หรือพืชอวบน้ำสายพันธุ์อื่นๆได้ รวมถึง Snake Plant Prickly Pear Cactus ไปจนถึง African Violet เมื่อกระบองเพชรได้รับสารอาหารจากจันแล้ว ซึ่งจันจะไปช่วยในกระบวนการสังเคราะห์แสง สังเคราะห์อาหารและการหายใจ ทำให้พืชเจริญเติบโตอย่างแข็งแรง ช่วยลดการสูญเสียน้ำในเซลล์ ช่วยลดอาการข้างเคียงจากการใช้สารปฏิชีวนะมากเกินไป ช่วยให้พืชกระบองเพชรหรือแคคตัสออกดอกได้อย่างสวยงามค่ะ นอกจากนี้ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อแบคทีเรีย เชื้อราศัตรูพืช ไปจนถึงแมลงศัตรูพืชบางชนิดได้แก่เพลี้ยแป้ง เพลี้ยอ่อน และหนอนผีเสื้อได้ ช่วยฟื้นฟูระบบรากที่มีปัญหา ฟื้นฟูอาการขาดสารอาหารของพืชได้ดี อีกทั้งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานและสิ่งแวดล้อม